สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องผมอีกเหมือนเดิมนะคะวันนี้พอดีว่าไปเจอเฟซเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งนะคะสมัยมัธยมเห็นเขาโพสต์ภาพตัวของเขาอะนะคะซึ่งผมเขาเยอะมากหัวฟูเลยค่ะก็คือฟูนั่นในที่นี้ก็คือผมเขาออกใหม่นะคะ ก็เลยแชทไปถามเขาว่าเฮ้ยเธอใช้แชมพูอะไรทำไมหัวเธอฟูจังผมออกเยอะมาก นะคะเพื่อนก็บอกว่าใช้สมุนไพรไบโอเวทไงเธอ เอ๊ะเราก็คิดว่าเราใช้หมดไป2เซตแล้วนะก็บอกเขาว่าอ๋อฉันก็ใช้ไป2เซตแล้วนะแต่ทำไมไม่ขึ้นฟูเหมือนเธอล่ะ นั่นแหละค่ะคือคำตอบก็คือเหตุผลนะคะว่าแชมพูแต่ละชนิด มันจะไม่เหมาะกับทุกคนนะคะบางคนใช้ได้ดีบางคนใช้ได้ไม่ดีนะคะ คือเราก็พยายามลองไปเรื่อยนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเราจะต้องลองใช้แชมพูชนิดหนึ่งให้นาน มากกว่า6เดือนได้หรือไม่นะคะเพราะว่าปกติถ้าเราลองสักประมาณ1เดือนแล้วผมมันเริ่มร่วง มันก็เริ่มหมดกำลังใจในการใช้แชมพูใช่ไหมคะก็เลยอยากจะเปลี่ยน นะคะมาคิดว่าเอ๊ะ หรือว่าเราเปลี่ยนบ่อยเกินไปนะคะ ก็คือเพื่อนๆเคยใช้แชมพู นานที่สุดกี่เดือนนะคะแล้วก็เปลี่ยนนะคะอันนี้คือกรณีคนที่มีปัญหาผมบางแล้วอยากให้ผมขึ้นนะคะแต่ ว่าแชมพูแต่ละชนิดเขาก็จะบอกว่า มีการกระตุ้นให้ผมขึ้นนะคะแต่จริงๆแล้วอย่าคิดว่าการใช้แชมพูอย่างเดียวไม่น่าจะพอนะคะแต่ตัวเองก็จะมีทานไบโอตินด้วยนะคะซึ่งไบโอตินที่เราทานก็ทานทุกวันนะคะวันละ1แคปซูลนะคะ ก็ยังไม่ได้ช่วยให้ผมงอกใหม่นะคะ แล้วก็จะมีคอลลาเจนที่เขาบอกว่าบำรุงผมบำรุงเล็บนะคะตัวนี้เราก็ทานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคิดว่านะคะมันขึ้นอยู่กับหนังศีรษะ ของเราด้วยนะคะและกรรมพันธุ์นะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็จะบางอยู่แล้วคุณป้าก็จะบางอยู่แล้วเราคิดว่ากรรมพันธุ์ของเราคือบางนะคะไม่ใช่บางจากอาการแพ้หรือ บางท่านที่เขาไปทำคีโมนะคะก็คือตัวเนี้ยเขาใช้แชมพูแป๊บเดียวนะคะผมเขาก็ขึ้นแล้วแต่ของเรามันเป็นปัญหาด้านกรรมพันธุ์นะคะผมบางจากกรรมพันธุ์คิดว่านะคะน่าจะทำให้งอกใหม่ยากกว่า บางจาก เรื่องอื่นๆสาเหตุอื่นนะคะบางท่านอาจจะผมร่วงหลุดร่วงนะคะบางจาก ความเครียดการทานยาหรือการเป็นโรคบางชนิดนะคะ แต่ถ้าใคร ผมบางจากกรรมพันธุ์เหมือนยาวแล้วนะคะท่านใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วขึ้นใหม่ก็มาบอกกันก็ได้นะคะมาแชร์มาแบ่งปันความรู้ให้เยาบ้างก็ได้นะคะเผื่อจะได้มีสมาคมคนผมขึ้นกันบ้างนะคะแล้วก็จะมีรวมพลคนผมหนาอะไรประมาณนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย